俺は
ฉัน
死んだのか。
ตายแล้วงั้นเหรอ
ここは
ที่นี่มัน
あの世との狭間だ。
อยู่ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้า เอ้ย เมื่อกี้กระตุกเหรอ
内葉のものよ。
คนแห่งตระกูลอุจิวะเอ๋ย
その目、
ดวงตานั้นหรือว่า
じいちゃんもうちはの。
ปู่เองก็เป็นคนตระกูลอุจิวะเหรอ
痛みを感じるということは、まだ生きているということだ。
อุ้ย
じいちゃんが助けてくれたのか。ありがとう。
礼を言うのはまだ早い。その分の恩はしっかり返してもらうつもりだ。
それはいいんだけど、
เรื่องนั้นมันก็ได้อยู่หรอก
何すりゃいいんだ。
แล้วอยากให้ผมทำอะไรให้แต่ว่าผมน่ะยังไงก็ต้องกลับไปโคโนฮะ
俺は木の葉へ帰らなきゃなんねえんだけど、今は戦争中だ。
ตอนนี้นะอยู่ในระหว่างสงคราม
写輪眼もやっと開眼したし、
เดี๋ยวใส่แว่นก่อนมองไม่ชัดว่ะ
これで今度はもっと仲間を守れる。
อ่านไม่ทันด้วย
もっと仲間を守るか。
なんだよ。
お前のその体、もう忍びとしてはやっていけまい。現実を見ろ。
ดีขึ้นหน่อยมั้ง
この世は思い通りにはいかぬことばかりだ。
うるせえよ。
หนวกหูน่ะ
俺はこんなとこに長居はしたくねえんだ。
ผมน่ะไม่อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปหรอก
やめておけ。お前も俺も
ทั้งเจ้าและข้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกด้วยสภาพร่างกายแบบนี้
ここより出ることはできん。この体ではな。
てめえは一体何者だ。
ปูน่ะ เป็นใครกันแน่
俺は
ข้าคือ
内葉の亡霊、
วิญญาณแห่งตระกูลอุจิวะ
内葉マダラだ。
อุจิวะมาดาระ อุจิวะ อุจิฮะ
マダラなら
ถ้ามาดาระก็
とっくに死んでなきゃおかしいだろ。
ตายไปแล้วไม่ใช่หรือไง ตั้งแต่ยุคไหนแล้ว
いつの時代の話だよ。
俺は時代遅れの産物
ข้าเป็นของตกยุค
か。確かに。
ก็จริงอยู่
俺は
ข้าน่ะ ถ้าไม่ค่อยดูดจักระจากเทวรูปมารที่อยู่ด้านหลังเรื่อยๆ
後ろの魔像からチャクラを常に供給し続けなければ、あっという間に死んでしまう。
ก็จะตายในชั่วพริบตา เป็นแค่พวกดื้อด้านที่ไม่ยอมตายนะ
死に損ないだがな。
その死に損ないがこんなガキ捕まえて
แล้วพวกดื้อด้านไม่ยอมตายแบบนี้จะจับเด็กอย่างผมมาเพื่ออะไรกัน
何しよってんだ。
この世の因果を断ち切る。
ข้าจะตัดวัฏจักรของโลกใบนี้
勝者だけの世界、
โลกแห่งผู้ชนะ โลกแห่งสันติภาพ
平和だけの世界、
โลกแห่งความรัก
愛だけの世界、それらだけの世界を作る。
ข้าจะสร้างโลกที่มีแต่สิ่งเหล่านั้นขึ้นมา
知るかよそんなの。
ผมไม่สนใจเรื่องแบบนั้น
俺はただみんなのところへ帰りたいだけだ。
ผมแค่อยากจะกลับไปหาทุกคนแค่นั้นแหละ
勝手に死ぬならそでもいいが、
ถ้าอยากจะตายก็ตามใจ
代わりにその写輪眼をいただくぞ。
แต่ข้าจะขอรับเนตรวงแหวนนั้นไปละกัน
なんで目を欲しがる。
ทำไมถึงอยากได้ดวงตากันกูเองก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง
お前はもう写輪眼を持ってんだろ。
右目がまだ入ってなくてな。
ข้ายังไม่มีตาขวานะ
写輪眼は左右揃って本来の力を発揮するものだ。
การจะใช้พลังที่แท้จริงของเนตรวงแหวนได้ นั้นต้องมีทั้งตาซ้ายและขวา ถ้าอย่างนั้น
俺がカカシと揃えばより強くなれるってことじゃねえか。
ถ้ากลับไปอยู่อาคาชิเราจะแข่งขึ้น อ๋อ
今度こそ二人でちゃんと守れるってことじゃねえか。なおさらここにはいられねえ。
เอางั้นฉันจะวนมานั่ง
待ってろよ
รอก่อนนะคาคาชิ
カカシ、リン。
ลิน ทำไมวันนี้มันร้อนจังวะ
俺は生きてる。
ฉันจะมีชีวิตอยู่ เฮ้อ
あとは任せる。
ที่เหลือก็ฝากด้วย
強がって傷を隠してもダメ。
ทำเป็นเข้มแข็งเอา
ちゃんと見てんだから。
ชนะมองอยู่ตลอด
リン。
นินเนี่ย
またリンって言ってる。
どう何やってんだてめえは。
ทำอะไรกันนะพวกนาย
いやー、またリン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 ってつぶやいてたから、どんな夢見てんのか気になっちゃったって。
พวกเราก็เลยสงสัยว่านายฝันถึงอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
てへ。そういう時のオビトはだらしない顔してて面白いんだよね。
ตอนนั้นน่ะนะ โอบิโตะ ทำหน้าอย่างตลกเลยเนาะ
よだれまで垂らす時あるし。
บางทีก็มีน้ำลายยืดด้วยแหละ
ぐるぐる、
<laughs> อย่ามาหัวเราะล่อน
お前笑ってんじゃねえ。
เจ้าตัวม้วน
ごめんなさいっす。
ขอโทษครับ
はあ、ここに来てずいぶん経つな。
ผ่านมานานมากแล้วสินะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
初めてお前らを見た時は度肝抜かれたけど、
ตอนที่เห็นพวกนายครั้งแรกฉันน่ะอึ้งสุดๆไปเลย
魔像から作られたんだっけか、
พวกนายคือหุ่นเชิดที่ถูกสร้างขึ้นจาก
そのデク人形は。
เทวรูปมารนั่นสินะ
僕らからすると君の方がデク人形だけどね。
ถ้ามองในมุมของพวกเรา นายต่างหากที่เป็นหุ่นเชิด
そうそう。人間のくせに体半分は僕らと同じ人造体なんだからさ。マダラが気になるの？
因果を切るだのなんだのと、わけわかんねえ話だけして自分はずっとおねむか。
あ、分かってなかったんだ、マダラの話。まあ簡単に言うとね、本当の世の中の嫌なことを捨てていいことだらけの夢の中に逃げちゃおうって話。夢だから
พูดเยอะเกินไปแล้วพูดเยอะเกินไปแล้ว
何だって思い通り。死んだ人だって生きてることにできる。
なんだそりゃ。
อะไรกันล่ะ
今度はバカバカしすぎて意味わかんねえ。
คราวนี้ฟังดูเป็นเรื่องบ้าบอไม่เห็นจะเข้าใจสักนิด
<laughs> 君の頭だとそうなるだろうね。
うるせえ、お前なんかもっと頭悪そうじゃねえか。
正解。
たく、
ให้ตายเถอะ
バカにしてんのかバカなのかって、今はそんなことどうでもいいか。
ต้องรีบทำให้ตัวเองชินกับร่างกายนี้ให้เร็วที่สุด
とにかく少しでも早くこの体になれねえと。よし、お前ら
เอาละพวกนาย
そろそろあれやるぞ。
ได้เวลาทำไอ้นั่นแล้ว
おーい、リハビリ修行っすね。
ฝึกซ้อมทำกายภาพบำบัด โอเค
準備はできてんだろうな。
もちろん。
よし、行くぞ。
อิกุโซ เอา มีอะไรบ้างอ่ะ พลังชีวิต เซตสื่อขาว 47 โห100ตัว ตัวม้วน จำจัดเซตสื่อขาว 3 ตัว โอเค ลุย
手加減抜きでやる。覚悟しろよお前ら。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเลยใจเย็นเลย
そんなこと言ってたっけ？
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยจักกะจักกะ
そんなこと僕らカカシの
โอ้ย
知らないし。
จักกะไม่พอเออ เฮ้ยเดี๋ยว
をやりたいと思ってたけど、君は戦いの基礎はできてるよね。
เอาโอ้เสียฟรีเลยกู
先生に指導してもらって、私の手合わせでボロボロにされた身だぞ。
おお、
ต่อยให้ถูกตัว
なかなか賢いっすね。
โอ้ยมันเยอะจังวะ
また。
ガトン豪華級の術。ガトン豪華級の術。
มันไม่มารวมกันเป็นกลุ่มเลย
おっと、ガトン豪華級の術。
โอ้โหกระเด็น
ガトン豪華級の術。セーフ。おっと、
กระเด็น เดี๋ยวต้องลากต้องลาก
ガトン豪華級の術。
ไอ้100ตัวนี้ไม่ง่ายนะเนี่ย
本物どれだ？おお、なかなか賢いっすね。
昔の俺より強くなってる気がする。
เดี๋ยวหลบก่อน
なってる。君の逆進は細胞で作られてるんだ。
จะได้100ตัวไหมเนี่ยกู
ガトン豪華級の術。
จักระก็ไม่พอ
ガトン豪華級の術。ガトン豪華級の術。
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
本物どれだ？
おお、なかなか賢いっすね。
อีก21ตัวเนี่ย เดี๋ยวรวมกันเยอะๆหน่อยดิวะ อีก14ตัวทำไมมันน้อยลงอ่ะทำไงวะ หมดแล้วเหรอ โอ้โหเซ็ง อีก8ตัวเอง เอาหมดแล้ว เซ็งเลยจบ
捕まえた。
เอาตายสักทีดิ
僕らの教育の
เออไม่ตายสักทีวะ
ありがとなお前ら。
อีก8ตัวเองเอามาอีก8ตัวไม่ได้เหรอวะ ก็ยังได้เอ็ดอยู่